สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal นะคะ วันนี้พามาดูบ้านของภัสสร ปิ่นเกล้า-วงเเหวนค่ะ มาดูบ้านเดี่ยวที่ดินใหญ่เยอะเป็นพิเศษค่ะ หลังนี้เลย ชื่อว่า Paradiz นะคะ ที่ดินเขากว้างถึง 76.2 ตารางวาค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ส่วนลดสูงสุดถึง 600,000 บาทค่ะ นี่หลังนี้บ้านจริงพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ราคาปกติ 6,530,000 บาท แต่ว่าไม่ขายแล้ว แจกส่วนลดให้ไปฉ่ำๆเลย เหลือ Net แค่ 5,880,000 บาท อุ้ยเดี๋ยวนะ นี่ลดไปเกิน 600,000 แล้วนะคะ ยังไม่พอค่าธรรมเนียมการโอน ค่าส่วนกลาง 3 ปี โครงการออกให้ด้วย แล้วถ้าคุณมีเครดิตดีๆนะคะ ประวัติการเงินใสกิ้งเนี่ย มีสิทธิ์ได้สินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยต่ำพิเศษด้วย ต่ำขนาดไหน 0.95% ค่ะ นานถึง 2 ปีด้วย โอ้โห นี่ประหยัดดอกเบี้ยบ้านไปได้เยอะเลยทีเดียวแหละ อ่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของ Paradiz หลังนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านคือ 145 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ที่ดินเราเยอะ แปลงใหญ่ 76.2 ตารางวา เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ขยับขยายพื้นที่จอดรถเป็น 3 คัน เป็น 4 คัน ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ด้านหลังบ้านนะ เพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวส่วนตัว เป็นมุมนั่งเล่นนอนเล่นในสวน โอ้โห หรือว่าชอบแบบพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ ที่ดินเราเยอะทำอะไรก็ได้ สะดวกไปหมดเลย เดี๋ยวเข้ามาดูบ้านด้วยกันค่ะ โอ้ นี่ละค่ะ ภายในแบบบ้าน Paradiz อันนี้คือ บ้านจริงพร้อมส่งมอบแบบนี้เลยนะคะ ก็คือพื้นที่ชั้นล่างเห็นไหมคะ Open Space กว้างๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่คือพื้นที่ Common Area ที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน เพราะฉะนั้นเปิดโล่งเอาไว้ เวลาที่คุณเข้ามาอยู่อาศัยจริง คุณก็สามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามที่ต้องการได้อย่างสะดวกด้วย โซนด้านหน้าตรงนี้ เป็น living ห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นโซฟารูปตัว L หรือว่าจะเป็นโซฟายาว 3 ที่นั่ง 4 ที่นั่ง มี armchair มีโต๊ะกลาง ด้านนี้ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของได้นะคะ จะเห็นว่างานระบบเนี่ยเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ด้านในต่อเนื่องกัน โอ้โห คือ กว้างนะ อยู่อาศัยกันได้อย่างสบายเลย ตรงนี้เป็น dining นะคะ 6 ที่นั่ง หรือว่าจะเป็น 4 ที่นั่ง เหมาะๆสวยๆเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ชอบการออกแบบช่องเปิดประตูหน้าต่างรอบบ้านเลย ทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยสว่างปลอดโปร่งจริงๆ ตรงนี้นี่เป็นประตูนะคะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มในส่วนของเด็กขึ้นมา แล้วก็เดินออกไปที่สวนหลังบ้านกว้างๆ สวยๆ สบายๆเลย แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้อาจจะเพิ่มในส่วนของ pantry เตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องครัวเตรียมไว้ให้ค่ะ ง่ายสำหรับการปรับปรุงด้วยนะ เนี่ยแค่ใส่บานเลื่อนกระจกเข้าไปแค่นั้นเอง ก็จะเป็นห้องครัวไทยที่สามารถปรุงอาหารได้ กลิ่นควันไม่รบกวนพื้นที่อื่นๆ แล้วก็ขนาดไซซิ่งกำลังเหมาะเลยนะ งานระบบต่างๆ ประปาไฟฟ้าสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ หรือ พื้นที่หลังบ้านเราเยอะ ขยับขยายห้องครัวไปข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์อย่างอื่น ตามที่เจ้าของบ้านต้องการได้ค่ะ ที่ดินเราเยอะทำอะไรก็ง่าย ก่อนขึ้นไปบนชั้น 2 นะคะ นี่ ห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ แล้วก็ด้านในสุดก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นล่าง ซึ่งทำให้เป็น powder room เอาไว้ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากนะ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆด้วย ที่ชอบก็คือเขาจะมีช่องเปิดระบายอากาศ ระบายความชื้นในห้องน้ำได้เป็นอย่างดี ทีนี้ไปดูบนชั้น 2 ค่ะ มาเลย มาแล้วค่ะ ชั้น 2 แล้วนะคะ แบบบ้าน Paradiz ค่ะ ข้างบนนี้ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำนะคะ โดยที่ห้องที่กว้างที่สุดก็คือห้องนี้ดูสิ Master Bedroom ค่ะ คือฟังก์ชันเนี่ยครบเลยนะ มีระเบียงให้ออกไปรับลมได้ แล้วก็ตรงนี้ เป็นเตียง King Size ค่ะ โอ้โห บรรยากาศเนี่ยปลอดโปร่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆ ปลายเตียงก็เช่นเคยค่ะ Built-in ชั้นวางทีวีได้งานระบบมี โซนตรงกลางนะคะ จะมี armchair สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนก็ได้ แล้วก็ด้านนี้เตรียมพื้นที่ไว้ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in จะเป็น walk-in closet ก็ได้ แล้วการใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายด้วยนะ ห้องแต่งตัวอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำส่วนตัวก็อยู่ถัดไป ง่ายจริงๆ ห้องนอนที่2นะคะ อยู่โซนหน้าบ้านเหมือนกัน ห้องนี้ปลอดโปร่งมากๆเนี่ย หน้าต่างด้านหน้าเห็นไหม รับแสงเต็มที่เลย แล้วก็ยังไม่พอ นี่มีระเบียงด้านข้างด้วยค่ะ ห้องนอนที่3ค่ะ อยู่ในโซนหลังบ้านนะคะ ก็คือขนาดไซซิ่งของห้องนอนบ้านนี้เนี่ย ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นห้องนี้ก็จะเหมาะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ชุดห้องนอน 3 ฟุตครึ่ง วางได้ลงตัวอย่างแน่นอนค่ะ หรือถ้าสมาชิกยังไม่เยอะ เราก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานฟังก์ชันแต่ละส่วนแต่ละพื้นที่ได้ไม่ยากค่ะ พามาดูห้องน้ำส่วนกลางนะคะสำหรับห้องนอนที่ 2 และ 3 ใช้ร่วมกันก็คือสะดวกเลยนะ นี่ส่วนแห้งถัดเข้ามาเป็นพื้นที่ shower ใส่ฉากกั้นอาบน้ำเข้าไปอีกอันเดียวนะ จบเลย แล้วก็ส่วนที่สำคัญของห้องน้ำมีครบทุกห้องนะคะ หน้าต่างสำหรับระบายอากาศระบายความชื้น อันนี้ดีมากเลย พื้นที่ส่วนกลางของภัสสรปิ่นเกล้าวงแหวนก็เตรียมไว้ให้ครบค่ะ มีพื้นที่สีเขียว สวนพักผ่อน สนามเด็กเล่น คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ การรักษาความปลอดภัยก็ได้มาตรฐานด้วย ส่วนตำแหน่ง location ของโครงการนะคะ ด้านหน้าก็คือซอยวัดส้มเกลี้ยง ซึ่งสามารถเดินทางเชื่อมโยงกับถนนหลักที่อยู่โดยรอบได้ไม่ยากนะคะ วงแหวนกาญจนาภิเษกออกไปที่นครอินทร์ไปรัตนาธิเบศร์หรือว่าจะเป็นบรมราชชนนีทางคู่ขนานลอยฟ้า รวมถึงทางด้านของพุทธมณฑลสาย 4 ศาลายาก็ได้ แต่ว่าส่วนที่สำคัญก็คือตรงนี้อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนประจิมรัถยาค่ะ หรือว่าศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินทางเข้าพื้นที่ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล โรงเรียน ร้านค้า ร้านอาหาร โอ้เพียบพร้อมค่ะ อยู่ใกล้บ้านทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอยต์หลักสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือแบบบ้านเดี่ยว Paradiz ที่เราไปเห็นกันนั่นเอง ที่ดินแปลงใหญ่พิเศษนะคะ 76.2 ตารางวา มีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง 600,000 บาท ทำให้ราคา Net เนี่ยเหลืออยู่แค่ 5,880,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 3 ปี แล้วก็มีสถาบันการเงินให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยต่ำพิเศษ 0.95% นานถึง 2 ปีด้วย โอ้โห หลายคนอาจจะบอกแหมที่ดินแปลงใหญ่พิเศษมีอยู่แปลงเดียวเท่านั้นน่ะ แล้วจะไปทันได้ยังไง ทันค่ะคุณ เพราะว่าโปรโมชั่นส่วนลด 600,000 บาทเนี่ยนะคะ เขามีให้เลือกหลายแปลงค่ะ ชอบแบบที่ดินเยอะๆ ใหญ่ๆ หรือว่าชอบแบบบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ มีให้เลือกครบเลย ดูรายละเอียดของข้อมูลโครงการทั้งหมดได้ในคอมเมนต์ใต้ลิงก์นะคะ แล้วก็ก่อนปัดไปหน้าอื่น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกๆ ช่องทางของ Home Buyer ไว้ด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ